เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โครงการวิจัยนวัตกรรมส่งเสริมธุรกิจเกษตร เพื่อยกระดับรายได้ครัวเรือนยากจน อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เสบียงเมืองโมเดล จัดกิจกรรมเปิดฤดูกาลปลูกข้าวโพดหวาน ณ บ้านบางงอย แจเกาะ หมู่ที่ สิบ ตำบลบันนังสตา จังหวัดยะลา โดยได้รับเกียรติจากพันจ่าโทอานันต์บุญสำราญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยนายภานุอุทัยรัตน์ สมาชิกวุฒิสภา หัวหน้าส่วนราชการ นักเรียน และประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ สำหรับกิจกรรมเปิดฤดูกาลปลูกข้าวโพดหวาน เป็นการดำเนินงานวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา อยู่ภายใต้ชุดโครงการวิจัย การพัฒนาพื้นที่วิจัยเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อขจัดความยากจน และสร้างโอกาสทางสังคมจังหวัดยะลา ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากหน่วยงานบริหาร และจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือบพท โดยได้มีการขับเคลื่อนกิจกรรมในพื้นที่ทั้งหมด สาม ตำบล คือตำบลตะเนาะปูเต๊ะ ตำบลบันนังสตา และตำบลตลิ่งชัน สำหรับพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา มีครัวเรือนยากจนจำนวน สองพันหกร้อยเจ็ด ครัวเรือน คิดเป็นประชาชนจำนวน หนึ่งหมื่นสิบเก้า คน จัดเป็นอำเภอที่มีครัวเรือนยากจนเป็นลำดับที่ สาม ของจังหวัดยะลา ดังนั้น โครงการวิจัยนวัตกรรมส่งเสริมธุรกิจเกษตร เพื่อยกระดับรายได้ครัวเรือนยากจน จึงเป็นงานวิจัยที่ขับเคลื่อนการดำเนินการ แก้ไขปัญหาความยากจน และสร้างโอกาสทางสังคมให้กับคนในพื้นที่ ขณะเดียวกันในพื้นที่อำเภอบันนังสตา เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีทุนทางธรรมชาติสูง เอื้อต่อการทำการเกษตร และประชาชนเอง ส่วนใหญ่ทำไร่ทำสวน ดังนั้นการปลูกข้าวโพดหวาน จึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมในการส่งเสริมให้มีการปลูก รวมทั้งการวางแผนการตลาด ต่อยอดการแปรรูป ผลิตภัณฑ์น้ำข้าวโพด ให้กับประชาชนในพื้นที่ ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนเป้าหมาย ได้อย่างเป็นรูปธรรม และยั่งยืนต่อไป
กิจกรรมเปิดฤดูกาลปลูกข้าวโพดหวานในวันนี้นะคะถือเป็นปฐมฤกษ์นะคะของกิจกรรมการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะจากมหาวิทยาลัยสู่ชุมชนนะคะซึ่งในพื้นที่นี้ค่ะมันเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำเรื่องของพื้นที่นะคะแล้วก็เดิมทีอะค่ะพื้นที่นี้เขาก็มีการปลูก ข้าวโพดหวานอยู่แล้วนะคะดังนั้นการที่เราจะถ่ายทอดเทคโนโลยีมันก็ต้องสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ด้วยนะคะในพื้นที่นี้เขามีการปลูกข้าวโพดปลูกผักอยู่แล้วนะคะแล้วก็ด้วยความพร้อมของที่นี่ค่ะที่หมู่สิบตำบลมะนังสตานะคะผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็พื้นที่มีความพร้อมนะคะรวมทั้งเจ้าของที่ดินนะคะที่เราเอามาใช้เป็นแปลงรวมในวันนี้ค่ะเขาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ในที่ดินนะคะในการร่วมโครงการนะคะแล้วก็จะมีครัวเรือนเนี่ยเข้าร่วมโครงการยี่สิบห้าครัวเรือนนะคะยี่สิบห้าครัวเรือนนี้ก็จะมาใช้พื้นที่ เป็นแปลงรวมในการเพาะปลูกข้าวโพด ซึ่งเราคาดหวังว่าการปลูกข้าวโพดจากปกตินะเราจะปลูกปีละครั้งถูกไหมคะ ต่อไปนี้ค่ะเราจะปลูกเป็นฤดูกาลปีหนึ่งเราปลูกได้อย่างน้อยสามครอปนะคะ โดยนำเทคโนโลยีการจัดการน้ำนะคะเข้ามาช่วยเทคโนโลยีการจัดการการปลูกการให้ปุ๋ยการดูแลรักษา ซึ่งจะทำให้ผลผลิตของข้าวโพดเนี่ยเพิ่มขึ้นมีคุณภาพมากขึ้น รวมทั้งเราก็จะต่อยอดไปไปถึงเรื่องของการตลาด เพราะฉะนั้นกลุ่มครัวเรือนเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการก็จะไม่ต้องกังวลนะคะว่าปลูกแล้วจะไปที่ไหนนะคะ เพราะเราก็จะทำให้มันเกิดตลาดขึ้นมาด้วยนะคะ
ทั้งนี้การดำเนินโครงการวิจัยเสบียงเมืองโมเดล การปลูกข้าวโพดหวาน เป็นลักษณะการดำเนินงานแบบแปลงรวม ในพื้นที่นำร่องหมู่ที่ สิบ ตำบลบันนังสตา ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์พื้นที่ที่ดินจำนวน เจ็ด ไร่ จากนายมูฮัมหมัดมะหะแซ และครอบครัว โดยมีครัวเรือนเป้าหมายเข้ามาใช้ประโยชน์จำนวน ยี่สิบห้า ครัวเรือน โดยแบ่งครัวเรือนละ หนึ่ง แปลง ความยาวและกว้างประมาณ ยี่สิบคูณยี่สิบ เมตร โสภิญญาขุนภักดี รายงาน